สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสบายใจธรรมนะครับวันนี้จะมา สอนวิธีช่วยคนตกน้ำนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับคือยางรถนะครับ นี่นะครับ ที่ช่วยง่ายเลยครับโยนไปเลยครับ สมมติคนตกน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะไปช่วยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเขาอย่าดิ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆลากมานะครับ ลากตัวเขาลง มาเลยครับ ก็จะมีที่จับตรงไหนได้ก็จับนะครับ นี่นะครับ ที่ช่วยเหลือนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสบายใจธรรมด้วยนะครับ บ๊ายบาย